สวัสดีครับไปยังไปยังไปยัง เจ็บขา สวัสดีพี่น้องครับปาดปารากรกำลังใจจากแม่ฮักอะไรมาเสียตัวอย่างนี้หมด
รุดเสีย
เออเสีย
ป้า
ปาดคือปาดตำแท้
ป้าจะมาเสียงไหลหามนี่ <laughs> ดีใจดีใจน้ำอายค่ะ เพราะว่าอายได้กับซ้ำน้องได้เพราะว่าอายเลี้ยงน้องคือเก่า
นี่ ขี่แตกจักเทียมือนี่
อย่าว่าอย่าบอกอย่าบอกบ่ได้นอน
ประเด็น
สองเทีย
สองเทือแล้วเนี่ย
สองเทีย ก็สู่หนู
พระเอกโบวัชระนะครับผม
ออกุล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 
ฮะ
ออกุล
อะไรออกุล
ขอบคุณครับออกุลภาษาอันไออันโทนี่ภาวา
ขอบ นี่ อาด อ่าใหญ่เฮ้า พี่เข็มกมลชัยนะครับพี่ดอกบรรยากาศผมไม่ได้ไล่สดเลยนะครับเพราะว่าขึ้นฉากแรกแล้วก็เตยล่าตอนเลยนะครับแล้วไม่ได้ไล่สดก็เลยถ่ายเป็นคลิปเอาเนาะ นะครับ
เพิ่นเอิ้นนะแม่นั่น
พี่น้องเพิ่นก็ยังอันนี้อยู่
ยังนั่น ได้บ่เห็นชื่อเบิดบ่
ไทย ไทยผมน้ำเนี่ย
ขอบคุณน้องต้นนะครับ
ไอ้สิมีมือถือบ่ได้
ฮะ
โทรศัพท์ไอ้ไทยบ่
อันนี้กดปุ่มขาวมันสิไทยบ่ ได้สตอมมันก็ไปก็ได้ <laughs> คอยเล่นกายกรรมซื้อดอกได้ <laughs> เกือบเกือบเป็นถอยเกือบเป็นถอยหลังตก เอาเอาเอาไหม โอ้ ตุ่มทุ่นครับเถอะวะ เกือบเป็นตัวหัน ครับ เอาหนึ่ง สอง น้องเกือบตกหัน
เหยียบตกห่านมื้อนี้นะครับขอบคุณกำลังใจนะครับแม่ สัมพันธ์นะครับโอ้คุณแม่สัมพันธ์นะครับแล้วก็
ขอบคุณแม่
น้องเหมียวของไอไส้เฮ้ามื้อนี้ก็ของผู้ใดอีกไอ้ น้องวินะครับผมแล้วก็ขอบคุณกำลังใจจากแม่ฮัก ของผมแม่ฮักอัน แอล เอ นะครับ
แม่ฮัก แอล เอ
ครับผมแล้วก็พี่สาวบุรีรัมย์นะครับผมแล้วก็พี่ธิดาแล้วก็พี่วิไลวันนะครับ ขอบคุณขอบคุณนะครับว่าได้ไล่สดเลย บ่หูจักบ้านสิได้เตยล่าต่อไหม
เดี๋ยวจะอ่านพันไทยต้นไหม
ฮะ อืม <coughs> บรรยากาศหลังเตยล่าครับผม เอ้า ไฟดับซ้ำมาเนี่ย ฮะ ผมโอ้ลืมผมลืม <laughs> ขอ ขอโทษอะไรขอโทษอะไรครับ โอ้ยถือเอาไม้ขึ้นมานำบาดที่นี่ เอาคือมืดแล้วล่ะบ่ ฮะ เอาคือถอดเร็วแท้วะ สวัสดีครับ <laughs> ผู้ใดเต้นอาหารบ้างคะนี่
พระเอก พระเอกรถแห่
<laughs>
บ่ได้เต้น
ไม่ได้เต้น
ขยับ
เอ้ย
ร่างกาย เพราะหลา
ครับผมเก็บของกันครับบัดนี้
ยังไง มันบ่ได้เสีย
ไป
ถุงเหลือมันอยู่ไส
ฮะ อยู่ไสบ่ได้ใส่
มันมันค้างอยู่นี่
ปลาตัว
ว่ามันเสีย
อัน เออเออ
นั่นนั่นนั่น ไปดูถ่ายคลิป
คลิป
เออ
เห็นบ่เปิดบ่
บ่มือแจ้ง
ขอบคุณกำลังใจจากพี่สาวนะครับผมที่ วิไลวรรณนะครับให้ค่าอัน ผูกแขนน้องพินแค้นนะครับซึ่งออกจากโรงพยาบาลนะครับแล้วก็ พี่ธิดานะครับพี่สาวนะครับ พี่ธิดาพรนะครับขอบคุณหลายๆนะครับ แล้วก็ขอบคุณเอื้อยนะครับผมพี่สาวบุรีรัมย์นะครับผมวันนี้นะครับกำลังใจ นะครับผมพี่สาวบุรีรัมย์นะครับขอบคุณหลายๆนะครับแล้วก็ขอบคุณสำหรับแม่ฮักนะครับ แอล เอ นะครับผม <laughs> แม่ฮัก แอล เอ นะครับขอบคุณหลายๆนะครับคุณแม่นะครับอยู่ดีไม่แห้งสุขภาพแข็งแรงพี่น้องทุกคนนะครับที่ให้กำลังแรงใจมากแล้วกับพี่น้องที่ นะครับให้ความฮักความแพงความเมตตานะครับให้กำลังใจนะครับ ส่งกำลังใจมาทางไลฟ์สดนะครับมาทางอ่า เฟซบุ๊กนะครับขอบคุณขอบคุณหลายๆนะครับพี่ๆแม่ๆทุกๆคนนะครับผม วันนี้ก็จะได้ถอดชุดนะครับพี่น้อง
ร้อนร้อน
ไปกันเด้อพ่อสวัสดีครับผม มารับฟันดีครับ
ครับครับครับ
ได้ยังกินครับนะ
หมอลำ
ข้าวหลามโอ้ ฝันดีครับ
ไปใช้บ้านดิ
ผมสิไปนอนพูดแล้วมองเก่าอยู่นวมินทร์ น้ำบัวไอ้เข็มน้ำบัวไอ้ต้นบุญล่ะครับ
ว่างแค่มือรถอ่ะ
ฮะ
รถนี่ให้ว่างแค่มือ
รถแห่อันพุนละวันที่สามสิบสามสิบเอ็ดจังสิมีอีก
โอ้
ครับ
ตอนนี้ไปน้ำมาล่ำจน
ตอนไปนี่ไปน้ำเวทีใหญ่สองอีกสองมือยี่สิบแปดยี่สิบเก้า
โอ้โอ้
ครับไปไปกันครับผมโอ้
สวัสดีครับ
สวัสดีครับอึอึพอลี่สวัสดีครับผม
อ้าวสวัสดีครับวรชัย
ไปพอไปใส่ต่อกินข้าวบ่
เข้าบ้าน
โอ้ครับ
พระรามห้า
ไปแล้วไปสู้กับปลาหมดสวัสดีครับผมเสียนนท์ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับโอ้อีกมือนึงก็ได้บ้าง
ผมยังบ่ว่างจากมือเลย
ครับ
วันที่สามสิบสามเอ็ด
มืออื่นนี่แหละพี่น้องฮอดมือแล้วเด้มืออื่นหนึ่งร้อยยี่สิบสามบาทเริ่มกลุ่มปิดเฮา
กลุ่มปิดครับ
ยี่แปดยี่เก้าสามสิบ
เวทีไง
สามเอ็ดเมียนครับกลุ่มปิดเฮามือสุดท้ายมีครูเต้ย
มีครูเตยรับเชิญมาพร้อม
ถ้าไอ้หน้าไม่น้องนางเอิงเอ่ยเนี่ยแม
นี่ เพื่อนนะโอ่้ยบัดที่นี่วันที่รถแห่เฮาเด้สามสี่สามเอ็ด
ครับ
เสียได้ไปปรับเองบ่
สามสิบโอ้ผมไหนอยู่วงไง
แม่นบ่คือได้ยินว่ามีมือมิกคนใหม่
เมียนครับ เดี๋ยวเดี๋ยว
เสื้อไผ่บ่ครับ
เดี๋ยวให้บอสโจโทรไป confirm อีกทีนึงมือมิกมือมิกวันที่สามสิบสามเอ็ดเลย
แม่นครับ
สามสี่สามเอ็ดนะครับ
แต่ว่ามันดังเดียวเก่าแน่นอนล่ะว่าเรา
มือนี้ก็ไปปรับปรุงแก้ไข
ปรับปรุงแก้ไข
แต่ว่าอัปอัปเดตระบบเนี่ยเป็นสัปดาห์หน้าแน่นอน
เป็นสัปดาห์หน้าอัปเดตระบบใหม่ทั้ง
สัปดาห์หน้าอ๋อครับแต่ว่ามือมีคนใหม่คือวันที่สามสี่สามเอ็ดแน่นอนดังดี
แม่นครับดีกว่างานมหันต์แท้แน่นอน
กว่าเก่าแน่นอนอีกครับพี่น้องอันนี้คือบอร์ดไงเฮาฟันธงเลยนะครับ
แม่นครับ ครับแล้วก็อัปเดตใหม่ก็คือนนท์ว่าล่ะว่าเราสั่งของไปเรียบร้อยเบิดแล้ว โอ้เป็นแสนหมดแล้ว
ปากเสียงแหลมมาถึงแล้ว
ครับ
เอ่อเชียงแรมซุปเปอร์ไฮ
ตูดกำลังตามมา
นี่โอ้สุดยอดอีหลีครับ
ซุปเปอร์ไฮซิบซับซิบซับ
บ่เสียมาฟังเบิ่งครับสามสิบอยู่อ้อมน้อย
ครับ
นะครับสามสิบเอ็ดอยู่สมุทรสาคร
ให้จักรกิจเดี๋ยวเลื่อนตำแหน่งเลาก็เลาให้ผู้เป็นผู้จัดการคือเก่าล่ะแต่ว่าให้ดูแลทั่วไป
เป็นผู้จัดการคือเก่ายังอยู่คือเก่านะครับพี่น้องครับ
คือดูแลทั่วทั่วทั่วไป
ครับ
ครับเดี๋ยวให้คนที่เก่งเฉพาะทางมาดูแลครับ
ก็ถือว่าเป็นเพิ่มน้องอินอีกเป็นหาคนพอแล้วพัน
เมียนแล้ว
จานจักกิจ
บัดที่นี่
เพื่อชีวิตเพื่อชีวิต
อ่า
แต่ผมกลับกันด้วยครับบอส
ไปน้องไป
ครับ
ครับครับเดินทางปลอดภัยครับ
ไปนอนไสอะ
ครับไปไปนอนกับมวยเขียมยวนนวมินทร์ครับ
อ่าไปไปดูแลเจ้าของ
สิบเดิน
นี่ <laughs> กลับกันครับผมวันนี้ครับครับเดินทางปลอดภัยไอ้ไอ้ให้ไปส่งบ่
บ่บ่เดี๋ยวสินั่งรถออกไป เดี๋ยวรอส่งไอขึ้นรถอยู่
อ๋อ ครับ
เจอกันพรุ่งนี้ค่ะ
ครับผม
ได้ขึ้นวันนี้มื้อ
ขึ้นครับอีกสองมือรถแห่วันที่สามสิบสามสิบเอ็ด เป็นหยังกันเนาะบัดที่นี่เนาะ
ซีบีซีบี
เจบี้เป็นไผ่อะเจบี้พอง
โอ้ยซีบีเป็นคนสิพาไปผมไปกินข้าว
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับอาจารย์อาจารย์ยัน
ฝากช่องผมด้วยนะครับ ช่องสายันทองสวัสดิ์นะครับผมช่อง YouTube
นี่คนรอรอครับ
เฟซบุ๊กด้วย
เบิ่งไกลๆนะครับเบิ่งไกลๆนะพระเอกคนรอรอครับ
ยายพี่น้องเพิ่นมาไกลแล้วพระสิทธิ์ติดนี่ขอบคุณครับสวัสดีพี่น้องเด้อ
แต่ว่าแต่ว่าถามอีหลี
ว่า
ถามอีหลีว่าเมื่อกี้ดมมือกัน มันเป็นจังไหนกินหอมแบบ
ชื่นใจ
ชื่นใจกินไม่ดามหอมชื่นใจป่ะ
มือไผมือไผมือไผมือมือ
เจยันบ่
มือใจยัน
โมเมนต์มือเจยัน มือมือเอียน
อียันไอไปกินน้ำเขากินเขาน้ำกันมาเนี่ย
เดี๋ยว
ตีใหญ่มาสั่นนะว่า
เดี๋ยว
โอ้ตีหน่อยบ่
เดี๋ยว
ครับ
มือนี่เมียเพิ่นโทรมากลางรายการเนาะเพิ่นบอกว่าอะไรผมว่ามึงเห็นหนังมื้อนี่เพิ่นว่าอย่างงี้
อืม
เจบีก็เลยโพสต์เลยว่า เจยันอยู่ในความสงบเด้อมื้อนี้
อีรีบบ่ครับเจ๊
ฝากด้วยนะจ๊ะ
เจมือนี่เมียโทรมามีอาการรู้สึกจังไหนแน่
อกหักปกล้าบอกเมียปกล้าบอกเมียปกล้าบอกเมีย
สุดยอด
ยันไปแสดงแมวหลามเขาอีกครับผม
พ่อกับลูกสาวเทียบไป
ลูกสาวเออลูกสาวอริสาอยู่ไสนอ
ไปแล้วครับ
โอ้ยมาถามคุณแม่
ไปผมไปก็ได้ครับอันนี้ครับผมครับสวัสดีครับ
วรชัย ศรศิลป์
ครับ
ลำเพลิน
ฝากเนื้อฝากตัวฝากซื้อฝากเสียงน้ำเด้อพี่น้องครับ
ฝากส่องนะ
ฝากช่องน้ำแน่พี่น้องครับวรชัยเตยเสด็จและเพิ่น Official นะครับผมฝากพี่น้องซอยผลักดันนะครับซอยเป็นแรงเชียร์แรงใจครับ
ครับ
ขอบคุณเสี่ยบี้ด้วยนะครับที่
ครับขอบคุณวรชัยครับ
การสนับสนุนน้องนุ่งมาตลอดนะครับผม
ครับผม ตอนนี้คนติดตามคลิปวรชัยในช่องเซบี้ก็ประมาณเกือบจะหมื่นแล้วทุกคลิปเลยทั้งสองคลิปทั้งสอง
ครับ ขอบคุณ
อี พี
ครับผม
ก็ฝากแฟนคลับ เอฟ ซี ทั้งบรรหักสีฟ้า
ครับ
นะครับผม เด้อ
เข้าไปฟังเบิงนะครับการอ่าชีวิตวรชัยเทือเสียได้มาอยู่น้ำสาวหน่อยเท่าซุมือนี่
ครับ ครับ
เป็นพันอย่างมาเนี่ย
ครับ
ฝากพี่น้องเข้าไปเบิงครับ
ผมโอเคครับผมเดินทางปลอดภัยนะน้องเด้อ
ไปครับ ครับไปไอ้ห้อง
ไปเดี๋ยวรอคนหัวแดงก่อน
ผู้ใดเนาะหัวแดง
หัวแดงกันนั่งข้างๆ
ครับพี่น้องครับตอนนี้ก็ขึ้นรถเรียบร้อยแล้วนะครับพี่น้องโอ้ยเมื่อยเมื่อยเทสิยังหอดรถ
เอาเอียงคือขาว
จอดอยู่บ่ไกล
ป้าหนาขาวแต่ว่า
นั่นกะที่หนึ่งอ่ะ
เอาพี่น้องเขาว่ายังหัวยังดอกว่าหันนี่ไหม
หัวยัง
แล้วว่ายังกอหันไหม
โอ้ย
ปิดประตูเลยไหม
โอ้หนาเงี้ยเปียกเบิร์ด
เอออีกแล
ถือว่าก็เห็นมันเหี่ย้เนาะ
วนะครับพี่น้องครับผมขอบคุณหลายๆที่เข้ามารับชมคลิปนะครับพี่น้องอยู่ดีไม่แห้งอยู่แดงมีฮี่สุขภาพแข็งแรงสู้กูสุขคนนะครับพี่น้องมืออื่นอย่าลืมครับผมเริ่มยี่สิบแปดนะครับไลฟ์สดกลุ่มปิดยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ด สี่มือครับพี่น้องราคาอยู่ที่หนึ่ง สอง สาม หนึ่งร้อยยี่สิบสามบาทนะครับพี่น้องทักกลับไปที่เพจสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับพี่น้องเนาะส่งสลิปเข้าไปนะครับเดี๋ยวแอดมินดึงเข้ากลุ่มครับพี่น้องมือสุดท้ายมีศิลปินรับเชิญครับถ้าอายหน้าไม่น้องนาง
ผมครับ
ป่า
เอิงเอย
พอสมจิตบ้านทอง
นั่น
ถ้าอายหน้าไม่น้องนางเอิงเอย
ภาษาสีทองจันทร์
โอ้ย
จักเหลียวเจ้าหลอกเสียงจังสันเนาะ
แม่นสิร้องเพลงผู้ใดก็สร้างเสียงออกมาแนวพอสมจิตคือเก่านะครับพี่น้องเนาะอ่ะมันเป็นเอกลักษณ์ของเฮาแล้วเป็นเอกลักษณ์ของเฮาแล้ว
ทำแล้วนกกาบินกลับรัง
นะครับพี่น้องเนาะเอาไว้สักนี้กันละกันนะครับอย่าลืมกันละกันนะอ่ะเอา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ต้องขอบคุณแม่สัมพันธ์ด้วยนะคะสำหรับมาลัยน้ำใจ
นี่
ให้ทีมศิลปินรถแห่ของเรานะคะส่งแม่กับกับใส่ก่อไอเพื่อนมา
ครับผม แม่เราบ่ได้กลับแม่เราไปอัน
ธุระ
ไปธุระอ่า
อ๋อ
อยู่สนามบินสุวรรณภูมิแม่เราก็เลยบ่ได้เบิ่งแม่มาแป๊บเดียวแม่ก็ไปเลย
จ้า จ้า
นะครับก็ขอบคุณคุณแม่
ขอบคุณนะคะ
แม่ฮัก แอ ล เอ นะครับแล้วก็พี่สาวบุรีรัมย์แล้วก็พี่ธิดาพรพี่วิไลวรรณแล้วก็หลายๆท่านนะครับพี่น้องที่ให้กำลังใจมานะครับเนาะมื้ออื่นนะครับพอกันอยู่ที่
บางพี่สมุทรปราการ
จำจำได้แต่ว่าไปอยู่บางพี่สมุทรปราการ
เอออยู่บางพี่
จ้า
นะครับพี่น้องแล้วติดตามในเพจนะครับพี่น้องติดตามใน Facebook นะครับสิลงพิกัดในพี่น้องนะครับเนาะไล่นี่คลิปนี้ลงไว้ซ้ำนี่ได้ได้แล้วผมขอโทษได้หลาย ผมขอโทษได้หลายที่ผมบ่ได้ไลฟ์สดเพราะว่าผมขึ้นไปไปเตยฉากแรกแล้วก็เพิ่นก็เลยให้เตยล่าต่อเลยเลยบ่ได้ลงมาไลฟ์สดให้พี่น้องได้เบิ่งบรรยากาศแต่ว่าผมก็สิถ่ายเป็นคลิปให้พี่น้องเบิ่งเอาเนาะนะครับพี่น้อง ขอโทษขออภัยหลายๆกันแล้วกันนะครับอ่ะคลิปนี้ลงไว้ซ้ำนี้กันแล้วกันพี่น้องครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ